ชะเอิงเอ่ยอันตัวข้านี้มีไม้กายสิทธิ์อยู่ในมือจะเสกให้ใครเอาเป็นหรืออยู่ได้ตามปรารถนา
<laughs> พี่ผมบอกพี่แล้วใช่ไหมว่าพี่อ่ะอย่าออกมากลางถนนมันอันตราย
อ้าว นึกว่าใครที่แท้สหายข้า
วันก่อนน่ะเอาเสื้อใหม่มาให้ใส่ทำไมไม่ใส่อ่ะทำไมวันนี้ใส่แต่เสื้อผ้าเก่าๆอย่างเงี้ยฮะ
เองจะไปรู้อะไรเสื้อผ้านี้ข้าได้มาจากสวรรค์ล่ะ
เฮ้ยบ้าหลบไปสิวะเกะกะอยู่ได้คนยังรีบอยู่
ชิชะ เอ็งมาจากเมืองใดทำไมถึงได้บังอาจเยี่ยงนี้
ไอ้บ้าอยากมีปัญหาไงวะฮะหรือว่าอยากโดนกระทืบ
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยพอได้แล้วพี่
ไอ้คนเลวจะเสกให้เจอแต่ความซวย
ปากดีนะมึงอะ
พอได้แล้วพี่พอกันนะ พี่จะกลับบ้านไม่ใช่เหรอพี่ก็รีบกลับไปดิ พี่มารังแกคนบ้าทำไมอ่ะ
มึงไปไกลเลยนะต่อไปอ่ะอย่าให้กูเจอมึงอีกมาเดินเกะกะขวางทางแบบเนี้ยกูจะชนให้เดี้ยงเหมือนหมาข้างถนนเลยทุย
มาเล่นหิมะด้วยกันไหม อยากจะมาก็รีบมา ถ้าไม่มาก็ไม่ต้องมา เอา
สหาย วันนี้ข้ามีกล้วยจากเมืองฮิมาลายันมามอบให้เจ้ารับไว้ซะ
นับเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ขอบใจมากสหายตัวข้าเองนี้ก็มีของจะตอบแทนเจ้าเช่นกัน
โอ้ งั้นที่เจ้าหมายถึงเนี่ย ก็คือเครื่องบินลำใหญ่ใช่หรือไม่
ไม่ใช่ ของที่ข้าจะมอบให้มันยิ่งใหญ่
วู
มากกว่านั้นอีก
้
นี่
โอ้โห สุดยอดมากเลยครับพี่อะไรของพี่นะฮะ ไปละอย่าลืมกินกล้วยหิมาลายันด้วยนะไว้เจอกัน
ช้าก่อนสหาย เจ้ารับมันไปเถอะ นี่ไม่ใช่ไม้กายสิทธิ์ธรรมดาแต่มันสามารถ เสกได้ตามใจชอบ
โอเค งั้นเดี๋ยวข้ารับไว้แล้วกัน
ข้าไปละวันนี้ข้าอยากเป็นนางเงือกข้าขอไปว่ายน้ำก่อนข้าไปก่อนละ
เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ไม่เสียหายดีกว่า
<laughs> ไงวะบ๊อบ ได้ข่าวว่าหัวหน้าเนี่ย ไม่ยอมขึ้นเงินเดือนให้มึงสักที น่าสงสารว่ะ เพราะมึงเนี่ย วันๆเอาแต่คุยกับคนบ้าไง <laughs> เฮ้ย ของแบบนี้นะเว้ย มันอยู่ที่ผลงานเว้ย กูไม่อยากจะคุยว่ะ ของกูนะปีนี้ เงินเดือนขึ้นมาสองรอบแล้วเว้ย <laughs>
โอ้โห ขึ้นมาสองรอบเลยเหรอครับนี่เงินเดือนหรือว่าความดันนะพี่ทำไมมันขึ้นบ่อยจังอะ
เฮ้ย ปากดีนะมึงเนี่ยหรือว่ามึงอิจฉากูวะ
ถ้าผมเงินเดือนเยอะแล้วสันดานเหมือนพี่เนี่ย ผมยอมเงินเดือนเท่าเดิมดีกว่านะครับ
ปากดีนะมึงเนี่ยฮะ จำไว้ ต่อไปอ่ะ มาปากดีกับกู
คนอย่างมึง ขอให้เจอแต่เรื่องร้ายๆ
ขอแจ้งข่าวเรื่องอาการของดำนะ ตอนนี้หมอยังไม่ทราบสาเหตุ หมอก็เลยให้กลับบ้านไปก่อน แต่ระหว่างทางกลับบ้าน กลับถูกรถชนซ้ำอีก อาการสาหัส ตอนนี้ อยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู ขอให้ทุกคนส่งกำลังใจให้กับดำด้วยนะ
หัวหน้าคะ จริงๆ หนูเองก็เป็นห่วงพี่ดำนะคะ แต่การกระทำที่ผ่านมา มันล้ำเส้นคนอื่น มันทำร้ายคนอื่น แต่หัวหน้ากลับไม่เคยจัดการเลยสักครั้งเดียว หัวหน้ากลับขึ้นเงินเดือนให้เขาเฉยเลยอะ แบบเนี้ย หนูมองว่ามันคือเวรกรรมค่ะ
นิ่ม เธอนี่มันใจแคบมากเลยนะ ขนาดเพื่อนป่วย นอนอยู่โรงพยาบาล เธอยังมีใจไปแขวะเขาอีก เห็นที ฉันต้องตักเตือนเธอบ้างแล้วล่ะ
ช่วยใจเย็นแล้วฟังเหตุผลลูกน้องอย่างสมเหตุสมผลบ้างจะได้ไหมครับ
หัวหน้าว่าไงนะคะ
เออเรื่องที่บอกว่าต้องได้รับการตักเตือน คือไม่ต้องอยู่ดึก ไม่ต้องทำโอที และจะให้โบนัสมากขึ้นกว่าเดิม
หัวหน้าพูดจริงใช่ไหมคะ
จริงสิ ส่วนป๊อป พี่จะขึ้นเงินเดือนให้นะ
ขอบคุณครับป๊าดเฮ้ย ไม้นี่มันใช้ได้จริงนี่หว่างั้นขอใช้กับจงมอบหัวใจให้กับผมซะดีๆไม่ได้ดิวะ ถ้าเราจะรักใครสักคนเนี่ย มันก็ต้องใช้ใจดิเอาใช้วิธีแบบนี้ไม่ได้เว้ยน้องนิ่มครับ ที่เมื่อกี้น้องนิ่มคุยกับหัวหน้ากล้ามากเลยนะครับ
ค่ะ
จะว่าอะไรไหมครับถ้าเย็นนี้ผมจะชวนน้องนิ่มไปกินข้าวด้วย
คุณจอดรถทำไมอะป๊อป
อ๋อพอดีว่าผมจะเอาของมาคืนเพื่อนเดี๋ยวมานะอยู่ไหนของเขาวะมันก็ตั้งปีหนึ่งแล้วนี่เขาคงไม่อยู่แล้วมั้ง ขอบใจมากนะเว้ย ฉันไม่รู้ว่าตอนนี้นายอยู่ไหน แต่นายสอนฉันรู้ว่า ทุกๆความสุข มันอยู่ที่ความพอดีของใจเราเอง